ยร์มาให้กูด้วยสองป๋อง ไปซื้อมาให้กูด้วย
การไปเที่ยวเชียงใหม่ครั้งแรกเนี่ย
เชียงใหม่
เชียงโอ้
มึงตื่นเต้นไหมวะ
นั่นน่ะสิ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ต้องขอบคุณไอ้ปายนะเว้ยที่ชวนมาเที่ยวในวันนี้
เฮ้ยตามจริงก็ไม่ได้อยากชวนพวกมึงไปหรอกแต่กูก็ไม่กล้าไปคนเดียวอ่ะกลัว
กูชงชัยแบบว่า
มึงสงสัย
สงสัย
เยี่ยมมากเพื่อน กูสงสัยอย่างหนึ่งทำไมมึงต้องไปบนที่นี่วะ
ฮะ
เออนั่นดิทำไมต้องไปบนไก่วะใกล้ๆมีไม่ไปหรือว่าแฟนมึงอยู่นั่นวะ
เฮ้ย ไม่มีฟงแฟนอะไรไม่เคยมีแฟนแต่พ่อแม่กูน่ะเคยไปบนอยู่ที่นั่นแล้วคราวนี้แม่งบนอะไรก็ได้อย่างนั้นเลยแล้วรอบต่อไปกูก็ไปแล้วคราวนี้กูก็ไปบนไว้แล้วก็ได้กูก็เลยอยากพาพวกมึงไปเนี่ย
ถ้างั้นดีเลย กูอยาก ไปหาแฟนสัก10 คน ชู้สัก5 คนแล้วไม่น้อยอีก3
มึงระวังมึงระวังมึงพูดอะไรเนี่ย
เหมือนไอดอลของกูไงมึงไม่รู้จักไอดอลของไอดอลเหรอ
ใคร
ใครวะ
พี่สิงติงลิงติงไง
โอ
กูอยาก้มีแบบนี้บ้างคนคนนี้เฉียดตายมานับทั้งชีวิตของเขา
พี่คนนั้นเหรอ เฮ้ยมึงนี่จริงๆเลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาเอ้ามา
เฮ้ย
ไอ้พวกนั้น
พวกมึง
ไอ้ตับหมานั่นใครวะ
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูถือมาได้ยังไงเนี่ย
มึงข้ามบทไปทั่วที่
แป๊บนึง
ถือโทรศัพท์มาทำไมเนี่ย
ประเด็น
กูไม่รู้กูถือโทรศัพท์เขาได้มาได้ไง
มึงไปเข้าห้องน้ำด้วยกันเหรอเมื่อกี้เนี่ย
เข้ามาใหม่
พวกมึง
เฮ้ยว่าไงวะ
ได้มาแล้วเหรอ
อ่ะนี่
มึงไปซื้ออะไรเมื่อกี้
กันไว้
โห
ยาแก้เมารถกันไว้
อะไรอ่ะ เบียร์กูดิ เบียร์กูล่ะ
เบียร์มึงใคร
เฮ้ยช่างละ
มึงจะซื้อเบียร์อะไร
เฮ้ย
ดูแลเพื่อน
มาขึ้นกินบนรถ
มันท้องหรือเปล่าวะ
ดีขนาดนี้เนี่ย
เป็น
ถ้ามีแฟนเนี่ย
มึงท้องเหรอวะ
จะดูแลดีขนาดไหนเนี่ย
ท้องเหี้ยเลย
มึงเป็นอะไร
โอ้
กูไม่ค่อยอยากมองบขสไงกูชอบเมารถ
เฮ้ย พวกกูพูด สาธุขอให้กูมีแฟนเถอะเอาไม่ต้องพูดมากเอาน้ำไปกิน
เออ
เต้มึงเอาไหมเนี่ยยาแก้เมารถกันไว้
เอา ขอบใจมาก
โทษนะครับ ขอสักเม็ดได้ไหมครับผม
อุ้ย พอดีเพื่อนผมไม่ได้คนเร็วขนาดนั้นนะครับพี่